ชาวเมืองฟอร์ตมอร์แกนนะคะในมลรัฐอลาบามาต่างประหลาดใจเป็นอย่างมากค่ะที่พายุเฮอริเคนไอแซคไม่ได้เพียงแต่ทำให้เกิดฝนกระหน่ำนะคะและน้ำท่วมเพียงอย่างเดียวแต่กลับพบซากเรือโบราณอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีซึ่งเป็นเรือสมัยสงครามกลางเมืองระหว่างปี สองพันสี่ร้อยสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปด โดยกระแสลมและพายุฝนที่พัดกระหน่ำอย่างรุนแรงช่วยพัดให้ซากเรือโบราณลำนี้มาเกยตื้นที่ชายฝั่งของเมืองฟอร์ตมอร์แกนชาวเมืองฟอร์ตมอร์แกนคนหนึ่งก็กล่าวนะคะว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่ออย่างมากที่ภัยธรรมชาติจะทำให้ชาวอลาบามานั้นได้พบกับเรือโบราณที่ทำให้ได้เห็นประวัติศาสตร์อีกครั้งและดึงดูดคนจำนวนมากให้มาชมซากเรือลำนี้ที่ชายหาดของเมือง ทั้งนี้ชาวเมืองหลายคนก็เชื่อนะคะว่าเรือลำนี้เป็นเรือที่ใช้ปิดอ่าวในสมัยสงครามกลางเมืองของสหรัฐขณะที่บางคนก็เชื่อว่าเรือลำนี้เป็นของกลุ่มผู้ลักลอบขนสุราเถื่อนในยุคที่สหรัฐนั้นประกาศให้การจำหน่ายสุราเป็นสิ่งผิดกฎหมายระหว่างปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ